เมียแกคงจะอยู่กับแกคงจะไม่เหงาเนาะเพราะแกพูดเก่งมากเลยอะ
คนอย่างฉันเว้ยโสด
โอ้แกเลือกมากหรือยังไงอะ
ไม่เลือกมากหรอกแต่มันก็ยังไม่อยากได้ใครอ่ะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แบบไม่ตรงอ่ะมันชอบผู้หญิงแบบ ดูมีอายุหน่อยแล้วก็ ทำผมแปลกๆหน้าตา หน้าตาต้องแปลกด้วยอ่ะทุกอย่างแปลกหมดอ่ะ
แล้ว แกเจอมั่งยังอะ
เคยเจอแต่นานมาแล้ว
เหรอ
เออแต่เพิ่งจะเจอเนี่ย
จะว่าไปแล้ว ฉันก็ ยังอยากแต่งงานอยู่นะอายุก็เยอะแล้วอ่ะ
เออ
เออหรือว่าฉันฉันมีสเปคในใจก็เลยไม่มองใครมั้ง
แกชอบคนแบบไหนอะฮะสมศรี
ฉันชอบ ผู้ชายใส่แว่น แล้วก็ชอบผู้ชายที่แบบแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยแบบกระดุมทุกเม็ดติดหมดอะฉันชอบแบบนั้นอะ